สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ แปด ระดมความคิดเห็น เพื่อจัดทำแนวทางบริหารจัดการ เพื่อเพิ่มมูลค่าวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรจากฟางข้าว ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ แปด จังหวัดสุราษฎร์ธานี มอบหมายให้ ศูนย์วิจัยและประเมินผลจัดสัมมนาเชิงปฏิบัติการ โฟกัสกรุ๊ป เรื่องการจัดการโซ่อุปทานและแนวทางการบริหารจัดการ เพื่อเพิ่มมูลค่าวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร กรณีศึกษาฟางข้าว จังหวัดนครศรีธรรมราช มีกลุ่มเป้าหมายประกอบด้วย เจ้าหน้าที่สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ แปด ผู้แทนหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้อง เกษตรกร และภาคเอกชนผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย รวม สามสิบ คน
โดยผู้วิจัยได้นำเสนอผลการศึกษาวิจัยเบื้องต้นในประเด็น สถานการณ์การผลิตฟางข้าวนาปีนาปรังของจังหวัด นโยบายและมาตรการจัดการฟางข้าวในปัจจุบัน โครงสร้างโซ่อุปทานฟางข้าวและรูปแบบการบริหารจัดการโซ่อุปทานฟางข้าว ของเกษตรกรสมาชิกกลุ่มแปลงใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปัญหาและอุปสรรคในการบริหารจัดการฟางข้าวและผลการวิเคราะห์สภาพแวดล้อม พร้อมทั้งร่วมจัดทำกลยุทธ์และแนวทางการบริหารจัดการฟางข้าวของจังหวัดนครศรีธรรมราช
ผลการประชุมครั้งนี้ได้ข้อคิดเห็นและข้อเสนอแนะเพิ่มเติม ในการจัดทำแนวทางการบริหารจัดการ เพื่อเพิ่มมูลค่าวัสดุเหลือใช้จากฟางข้าวของจังหวัดนครศรีธรรมราช ครอบคลุมทั้งระดับต้นน้ำ กลางน้ำ และปลายน้ำดังนี้
ต้นน้ำ หนึ่ง ส่งเสริมการผลิตฟางข้าวคุณภาพและปลอดสารเคมี โดยให้มีหน่วยงานสุ่มตรวจทดสอบคุณภาพฟางข้าว สอง ส่งเสริมพัฒนาการรวมกลุ่มเกษตรกรให้เข้มแข็ง พร้อมรับการเปลี่ยนแปลงด้านเศรษฐกิจ สังคม และสภาพภูมิอากาศ
กลางน้ำ หนึ่ง เสริมสร้างขีดความสามารถกลุ่มเกษตรกรในการต่อยอดธุรกิจฟางข้าว โดยให้ความรู้ด้านการวางแผนการผลิต และการบริหารจัดการสินค้าฟางข้าวตลอดห่วงโซ่อุปทาน สอง พัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน เช่น โรงเรือน โกดังเก็บฟาง และเครื่องจักรอุปกรณ์การขนส่งฟางข้าว เช่น เทรลเลอร์ลากพ่วง โดยสนับสนุนเงินทุนดอกเบี้ยต่ำ รวมทั้งจัดหาสถานที่ส่วนราชการเพื่อรวบรวมจัดเก็บฟางข้าวของกลุ่มเกษตรกรไว้สำรองกรณีเกิดภัยพิบัติ สาม ส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมในการสร้างมูลค่าเพิ่มให้สินค้าฟางข้าวตลอดห่วงโซ่คุณค่า สี่ ส่งเสริมความร่วมมือในการซื้อขายฟางข้าวร่วมกัน และเชื่อมโยงเครือข่ายผู้ผลิตฟางข้าวกับผู้ใช้ประโยชน์โดยตรง ห้า สนับสนุนการขยายช่องทางตลาดฟางอัดก้อน ทั้งในรูปแบบออนไลน์และออฟไลน์
ปลายน้ำ หนึ่ง สร้างกลไกการตรวจสอบย้อนกลับ แหล่งที่มาของฟางข้าวอัดก้อนเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้ผู้ใช้ประโยชน์ สอง ส่งเสริมการวิจัยพัฒนาเกี่ยวกับการนำฟางข้าวไปใช้ประโยชน์ และเพิ่มมูลค่าทั้งหน่วยงานภาครัฐและสถาบันการศึกษาในพื้นที่
ทั้งนี้สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ แปด จะนำผลจากการจัดโฟกัสกรุ๊ปครั้งนี้ไปประกอบงานวิจัย ภายใต้โครงการสร้างมูลค่าเพิ่มจากวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อเป็นข้อมูลทางเลือกในการตัดสินใจของเกษตรกร รวมทั้งใช้เป็นแนวทางในการจัดทำแผนงานโครงการ มาตรการหรือนโยบายของหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้อง เพื่อส่งเสริมให้เกษตรกรเกิดความตระหนักถึงการจัดการวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร เพื่อเพิ่มมูลค่าและสร้างรายได้มากขึ้นต่อไป